ทำไมถึงได้เปิดเผยความจริงกันนะ เพราะว่าถ้ารูปพวกนี้ถูกเผยแพร่ออกไป พวกเขาจะเดาว่าเราเป็นอะไรกัน การเปิดเผยแบบนี้สำหรับมู่หยินหลัน มันไม่มีผลดีอะไรเลยนี่นะ หืม เอะอะเสียงดังอะไร หลิวหลานซี่ เออถวนถวน ประธานโม่เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วคุณยินจังเอ่อจะแก้ตัวอีกเหรอ ผู้คิดร้ายก็คิดร้ายเอง ผู้บริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ ชีวิตส่วนตัวฉันไม่จำเป็นต้องบอกใครนะ หุ้นติ่งเซิงร่วงรุนแรง และผู้คนจำนวนมากโวยวายเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ว่าในฐานะประธานของติ่งเซิงดูเหมือนว่าคุณไม่ได้เสนอแผนการแก้ไขอะไรเลย คุณอธิบายเรื่องนี้ได้ยังไง ประธานโม่กรุณาแสดงจุดยืนของคุณต่อหน้าทุกคนด้วยนะครับ ติ่งเซิงไม่มีปัญหาอะไร ตลาดหุ้นก็แค่ตกชั่วคราว และจะกลับมาสูงในไม่ช้า ตอนนี้คนที่ซื้อล้วนเป็นคนฉลาดทั้งนั้น ประธานโม่ในเมื่อเรื่องมาถึงขนาดคุณยังอธิบายเกี่ยวกับคลิปนั่นอีกไหม อย่างน้อยต้องเผชิญกับนางเอกของเราออกมาให้ทุกคนได้ชมกันหน่อย ใช่เลขาที่ถูกจับมาเลี้ยงล่ะ ไม่มีความเห็น ดังนั้นประธานมู่ยอมรับแล้ว ก็ใช้อำนาจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวจริงๆ สนิทสนมกับเลขาแถมยังจำกัดอิสรภาพคนอื่นอีกด้วย เขาไม่ได้จำกัดอิสระของฉัน เขาไม่ได้จำกัดอิสระของฉัน และยิ่งไม่มี เรื่องเลี้ยงดู แต่วิดีโอที่นั่นทุกถ้อยคำชัดเจนมาก ตอนนั้นฉันแค่รีบร้อนเกินไป อยากจะหาท่านประธานเพื่ออธิบายให้เขาฟังทันที มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ แสดงว่าคุณค้างที่คฤหาสน์ส่วนตัวของประธานมู่จริงๆเหรอคะ ก่อนหน้านี้ประธานไปทำงานต่างจังหวัด วันนั้นพอดี กลับกลับมาฉันก็เลยเอากระดาษไปส่งให้เขา คุณผู้หญิงพวกเราไม่ใช่โง่นะ มีคนมองตั้งเยอะแยะ เธอจะออกมาจากตรงนั้นได้ไง เธออธิบายยังไงเนี่ย ฉัน เธอถูกประธานมู่บังคับให้มาล้างมลทินให้เขาเหรอ ในฐานะเลขาของท่านประธานไม่มีทางจะควบคุมตัวเองได้ เธอมีอะไรอยู่ในมือเขาหรือเปล่า อยู่ให้ห่างๆจากเธอ เวยตังมีเดียถูกผู้ต้องสงสัยลอบโจมตี ฉันจะให้ทนายของฉัน หุบปาก เขาเป็นแฟนของฉัน